ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับทักทายกันเป็นประจำนะครับที่ด่านเกวียนโคราชนะครับวันนี้เนี่ยเราพามาพูดคุยกันเรื่องของการจัดการโรงเรือนนะครับบรรยากาศยามเช้านะครับการใช้ประโยชน์จากแสงแดด นะครับ ให้ไม่ที่นี่ไม่ได้ใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ไม่ได้ใช้โซลาร์เซลล์แต่เราใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับนี่คือการฆ่าเชื้อโรคนะครับการระบายอากาศระบายความชื้นในกรงนะครับและไก่ก็ชอบสดชื่นกันนะครับก็คือต้องขออนุญาตไม่เปิดกรงนะครับเพราะว่ามีบางแพลตฟอร์มอ่อนไหว นะครับก็เราก็จะไม่เปิดกรงให้ดูนะครับเพราะว่า เพื่อป้องกันเรื่องของ แพลตฟอร์มที่ไม่ ส่งเสริมเรื่อง การเลี้ยงสัตว์อะไรเงี้ยนะครับเราก็จะหลีกเลี่ยงนะครับแต่ให้เห็นบรรยากาศนะครับให้ชมบรรยากาศว่า กรงไก่แจ้เนี่ยที่เราวางตั้งไว้เนี่ยนะครับ ให้แสงแดดส่องเข้ามาในตอนเช้าเนี่ยมันจะมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ เผื่อเพื่อนๆนำไปปรับใช้กันนะครับก็คือเรื่องของการลดความชื้นในกรงนะครับลดความชื้นในกรงเพราะว่าในกรงเนี่ยเราจะใส่ทรายไว้เดี๋ยวพาไปดูในกรงนะครับ นี่นะครับพาไปดูในกรงดูบรรยากาศการทำงานตอนเช้าเลยเนี่ยนะครับก็คือเราจะใส่ทรายไว้อย่างนี้นะครับพอเราใส่ทรายไว้เนี่ย เวลาที่ไก่ถ่ายมาก็จะเป็นเหมือนกับว่าเกิดความชื้นในกรงใช่ไหมครับมันก็จะทำให้ไก่ป่วยได้ง่ายนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าทรายพวกนี้ชื้นหรือเนี่ยให้เราเปลี่ยนหรือไม่ก็ร่อนออกนะครับก็คือใช้ตะแกรงทั่วไปนะครับเข่งขนมจีนเลยก็ได้นะครับร่อนเอาขี้ไก่ออกมานะครับแล้วก็ไปทำปุ๋ยไปใส่ต้นไม้นะครับไปทำใช้ประโยชน์ได้อีกนะครับ ส่วนทรายก็จะต้อง สะอาดแล้วก็แห้งอย่างเงี้ยนะครับคือทรายที่เหมาะที่จะเลี้ยงไก่ก็คือทรายก่อสร้างทั่วไปเนี่ยครับ ใช้ทรายก่อสร้างทั่วไปได้เลย นะครับเพียงแต่ว่าตากแดดซะหน่อยฆ่าเชื้อโรคซะหน่อยนะครับแล้วมันก็จะลดเรื่องของพยาธิลงไปด้วยนะ เรื่องของพยาธิเรื่องของอะไรต่างๆถ้าเกิดเราปล่อยลงดินเงี้ยเราก็ควรทำโปรแกรมถ่ายพยาธิให้เขาทุก3เดือนทุก6เดือนนะครับเพื่อลดการ ความสมบูรณ์ของตัวไก่สังเกตก็คือขนไก่จะแห้งแล้วก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ขนจะฟูๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไก่ขนสวยงามเนี่ยไก่จะเป็นเงาขนสวยเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยการทำวัคซีนการทำโปรแกรมถ่ายพยาธินี่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับหลายๆท่านมองข้ามไปไม่ได้ทำตรงนี้นะครับแล้วก็การเปลี่ยนน้ำก็สำคัญนะครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อน ฝุ่นสิ่งสกปรกมาลงไปในน้ำก็จะทำให้น้ำเสียง่ายนะครับฉะนั้นให้เราเปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะครับเปลี่ยนน้ำบ่อยๆเทคนิคการเปลี่ยนน้ำของเราไม่มีอะไรมากเลยครับเราก็ใช้แปรงเล็กๆนะครับวนๆรอบๆรอบๆที่น้ำมันออกมานะครับพอ นี่นะครับตัวนี้นะครับนี่ก็คือตัววนรอบๆนี้นะครับ แล้วก็เททิ้ง แค่นั้นเองนะครับ ส่วนตัวกระบอกเราก็ไว้เหมือนเดิมนะ ถ้าเกิดมันสกปรกมากๆก็ค่อยล้างก็ได้นะครับ ก็ตัวนี้ก็คือ ช่วยในเรื่องของการทำงาน ล่นระยะเวลาไป นะครับแค่เทน้ำทิ้งอย่างเดียว แล้วก็เอาตัว เวลานั้นเราก็ใส่น้ำเยอะหน่อยนะครับ ใส่น้ำในกระปุกเยอะหน่อย แต่ถ้าสกปรกมากก็ถอดมาล้างนะครับ ก็คือไม่ต้องล้างทุกวันนะครับ แต่ถ้าใครล้างทุกวันได้ดีมากเลยนะครับ ก็ถือว่าดีมากเลย ถ้าเกิดว่าล้างได้ทุกวัน แต่ก็อยู่ที่การจัดการบริหารจัดการในแต่ละวันของเรานะครับ เรื่องทรายเรื่องอาหารนะครับ อาหารเราก็ใช้เป็นอาหารสำเร็จรูปนะครับ บอกอย่างที่เราใช้เพราะว่าหนึ่งคือการดูแลง่ายนะครับ ถ้ามีเวลาอยากจะเสริมผักเสริมอะไรก็เอาตามที่สะดวกเลยนะครับ ใช้อาหารสำเร็จรูปทั่วไปเนี่ยโล20 บาทเนี่ยนะครับ นี่ก็สามารถเลี้ยงไก่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าสารอาหารพวกนี้มันค่อนข้างครบ แล้วก็เก็บรักษาง่ายนะครับ แล้วก็ปลอดภัยสำหรับตัวไก่ด้วย การปนเปื้อนต่างๆก็น้อยนะครับนี่ก็คือการเลี้ยงไก่แจ้ค่อนข้างง่ายนะครับ ถ้าเรามาประยุกต์ปรับใช้กันดูนะครับ ส่งเสียงแจ้วๆมาจากโคราชนะครับยังไงฝากกดเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ติดตามให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ